สวัสดีครับ ผมชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ วันนี้ผมได้เจอรถดูดโคลนนะครับ ขององค์การส่วนบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ รถคันนี้เป็นรถดูดโคลนนะครับ มาจังหวัดปทุมธานีนะครับ มาช่วยเหลือจังหวัดน่านนะครับ นี่ครับ มาเนี่ยครับเนี่ย เอารถมา เนี่ยครับ นะครับ โอ้ ตรงนี้ก็ฝน อยู่ที่เกาะ อยู่ที่อบจ.น่านนะครับ รถคันนี้เป็นครับ มันดำ มันสามารถดูดโคลนได้ครับ โอ้ย ฝนก็ตกอีก เนี่ยครับ ครับ มีท่อ มีอุปกรณ์เยอะมากนะครับผู้ชม เนี่ยครับ รถหลายชนิดนะครับ แมคโครก็มี รถตักก็มี รถปูยางมะตอยก็มีนะครับ แถวเนี้ย รถดำก็มี ช่วงนี้ผมถ่ายรถคันนี้ก่อนครับ นี่ครับ องค์การส่วนบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นี่ครับ ดูดโคลนนะครับ ของกองช่างฝ่ายเครื่องกลนะครับ อันนี้มาจากปทุมธานีมาช่วยเหลือจังหวัดน่านนะครับ มาดูดโคลนนะครับ อย่ามี ไม่ใช่รถนะครับ มีรถตัก มีรถเครน มีรถปูยางมะตอยนะครับ นี่ครับ รถดำก็มีนะครับ เนี่ยครับผมสุดยอดมาก เยี่ยม นี่พอผมว่าฝนตก ตอนนี้พอแค่นี้นะครับ นะครับ มีท่อใหญ่มากนะครับ ท่อโคตรใหญ่เลยครับผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นท่อเป่าควันนะครับ นะครับ มีอุปกรณ์นะครับที่ดูดโคลนนะครับ นี่ครับ นี่คืออยู่ที่องค์การส่วนบริหารจังหวัดน่าน อยู่ที่กองช่างนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ นะครับ มีเครื่องปรุงนะครับ อันนี้พอแค่นี้นะครับ รีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าคลิปจบแล้วก็กดติดตามช่องผมครับ ชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ ปาล์มก่อสร้างนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ